สังเกตว่าเสียงนี่คนละเรื่องเลยนะครับ เปลี่ยนเป็นคนละแบบเลย สวัสดีครับทุกคนพบกับผมจาย HobbyBike ครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตระบบไนตรัสนะครับที่ติดตั้งไว้ในเวฟ125 LED นะครับ ซึ่งจริงๆก็ทำการติดตั้งมาสักพักใหญ่แล้วแหละ แต่ทีเนี้ยก็ยัง รอ set up ระบบให้สมบูรณ์นะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ แล้วก็ทำไปถึงไหนแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูตัวรถกันดีกว่า อันนี้ครับก็จะเป็นระบบ ไนตรัสนะครับของ 402 ไนตรัสนะครับที่ผมติดตั้งไว้ในรถและสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาครับก็คือกล่อง ECUShop นะครับ FullStandNext นี่ตัวนี้ นะครับ จะสังเกตว่าผมมีการต่อสายตัวนี้เพิ่มเติมขึ้นมา อันนี้ก็คือเป็น option เสริมนะครับของกล่องที่สามารถควบคุมระบบไนตรัสเนี่ยได้นะครับ โดยที่ผมจะต้องต่อสายออกมาแล้วก็มี ชุดรีเลย์ อีกตัวหนึ่งนะครับ ไว้สั่งการ ก็คือเอารีเลย์เนี่ยมาสั่ง ให้ตัว solenoid ตัวนี้เปิดนะครับ ตัวนี้นะครับข้อพิเศษของมันก็คือมันสามารถ control ผ่านมือถือได้ เดี๋ยวผมจะเปิดให้เพื่อนๆดูนะครับว่า แล้วมันปรับอะไรยังไงได้บ้างนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะอยู่ในฟังก์ชัน Digital I/O นะครับ แล้วก็มาอยู่ตรง Digital In นี่ตัวนี้จะเป็นฟังก์ชัน NOS นะครับ NOS เนี่ย ก็คือตัวนี้เราสามารถสั่งงานได้ว่าให้ตัวกล่องเนี่ยทำงานตอนไหน หมายถึงว่าระบบรีเลย์ที่สั่งงานตัว solenoid ครับจะเปิดตอนไหน ก็คืออันนี้เราจะตั้งได้นะครับว่าให้เปิดตอนคันเร่ง กี่เปอร์เซ็นต์ เพราะว่าบางทีเราไม่จำเป็นต้องเปิดตั้งแต่แรกนะครับอาจจะ เปิดเมื่อตอนคันเร่ง 100% เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มีตัว RPM on ก็คือ สั่งว่าให้ระบบไนตรัสเนี่ยทำงานตั้งแต่รอบเครื่องเท่าไหร่นะครับ เริ่มทำงานตอนรอบเครื่องเท่าไหร่ แล้วก็ตัว time ตัวนี้ก็เป็น ระยะเวลาที่ฉีดนะครับ ว่า พอเปิดแล้วฉีดนานเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมใส่เป็นการทดลองว่าลองฉีดสัก 5 วิดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ retard ก็คือเป็นการลดองศาจุดระเบิดลงนะครับ เพราะว่า ในจังหวะที่เราฉีดเนี่ย คือมันเหมือนการอัดอากาศเข้าไป พอเราอัดอากาศเข้าไปเยอะเนี่ย เราก็ต้อง ลด องศาจุดระเบิดลงนะครับ เพื่อให้มันไม่เกิดแรงต้าน แล้วก็จะมีตัว Fuel Add ตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นการสั่งเพิ่มน้ำมันนะครับ ว่าในจังหวะที่เราฉีดไนตรัสเนี่ย กล่องก็จะบวกน้ำมันให้เราเพิ่มจากเดิมเนี่ย 35% อันนี้ที่ผมใส่ไว้นะครับ แล้วก็ RPM off นะครับ ก็คือ เมื่อถึงรอบเท่าไหร่ กล่องจะหยุดสั่งงานระบบไนตรัสนะครับ ก็คืออันนี้ก็ตั้งไว้ประมาณนี้ เดี๋ยวค่านี้มันยังไม่ใช่ค่าที่ใช้จริงหรอก แต่ว่าอันนี้มาโชว์ให้ดูนะครับว่า ตัวกล่องเนี่ยมันสามารถควบคุมได้นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวจะลองสตาร์ทให้ดูดีกว่าว่า เวลามันทำงานจริงแล้วเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งอันนี้ผมได้ทำการต่อ ไฟสัญญาณนะครับว่า เมื่อไนตรัสทำงาน ผมจะให้ไฟตัว N ติด แต่เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็นเกียร์ 1 ก่อนแล้วกัน จะได้ เห็นภาพชัดเจนนะครับ ก็คือตามเงื่อนไขเมื่อกี้ผมสั่งให้ว่า ถ้าเกิดรอบเครื่องถึง 5,000 ไนตรัสจะทำงานเดี๋ยวเรามาดูกัน สังเกตว่าพอรอบถึง 5,000 นะครับ จะมีไฟเกียร์ว่างโผล่ขึ้นมา พอถึงรอบ 9,500 มันก็จะดับไป อันนี้คือไนตรัสทำงานนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปิดก่อน อันนี้รอบเครื่อง แบบตอนยังไม่สั่งงานนะครับ จะเป็น คนละแบบเลย แต่ถ้าเกิดเปิดปุ๊บ สังเกตว่าเสียงนี่คนละเรื่องเลยนะครับ เปลี่ยนเป็นคนละแบบเลย ก็มีประมาณนี้ครับกับระบบไนตรัสนะครับ ที่สั่งงานโดยกล่อง ECUShop นะครับ FullStandNext ซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะโอเคแหละ เพราะว่า มีการสั่งงานตามรอบเครื่องตามอะไรที่อยู่ในเงื่อนไขที่เรากำหนดเองได้นะครับ แล้วก็สามารถปรับเพิ่มน้ำมันได้ด้วยในตอนที่ไนตรัสทำงาน ถ้ามันเสร็จสมบูรณ์เมื่อไหร่นะครับ ก็จะทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกทีนะครับ ว่าพอวิ่งจริงเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มันจะได้ top speed เพิ่มขึ้นไหมอัตราเร่งเป็นยังไงนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามเพจ HobbyBike ทั้ง YouTube และ Facebook ด้วยนะครับ ยังไงก็วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้ชมกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ